นิทานรางวัลเรื่องขอโทษขอโทษ กระต่ายชวนหมีไปเที่ยวที่บ้าน หมีแสนเบิกบานสำราญดวงใจ ลมพัดฝุ่นมา เข้าตาทันใด หลับตาเดินไป จึงไม่เห็นทาง โอ๊ยโอ๊ยเจ้าหมี นี่เหยียบหางฉัน หมีกล่าวเร็วพลัน ผมนั้นขอโทษ หมีเดินชนแมว ชนแล้วขอโทษ เธอจ๋าอย่าโกรธ ขอโทษจากใจ ขอโทษนะ ไอศกรีมฉันหล่น เธอชนทำไม ขอโทษนะไก่ ผมจะใช้คืน หมีทักเพื่อนผิด คิดว่ากระต่าย ขอโทษพี่ชาย ผมตาลายครับ โทรหากระต่าย ม้าลายมารับ ขอโทษทีครับ กดโทรศัพท์ผิด เพื่อนจ๋าอย่าโกรธ ขอโทษที่สาย หมีน้อยอธิบาย ขานไขเรื่องราว กระต่ายเข้าใจ ให้อภัยเพื่อนรัก หมีช่างดีนัก รู้จักขอโทษ กระต่ายเห็นใจ พาไปล้างตา ฝุ่นออกแล้วหนา เรามาเล่นกัน